ทำไมถึงที่ว่า
สวัสดีค่ะช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ
คือคำว่าลูกฮักเนาะลูกฮักหรือลูกบุญธรรมที่ภาษาจะเป็นทางราชการใส่กัน
วันนี้เรามา ฟังความในใจของบอสโจกับซ้อนนุชนะคะ
ตอนอีสานมาเฮากับคำว่าลูกฮัก
อยากได้ลูกสาวเพิ่นว่า
คือลูก
พอทำยังไงก็ไม่ได้นะคะพอดีก็มาได้น้องอุ๋งอิงเหมือนเทวดาส่งมาให้นะคะ
เขาเอิ้นพอบ้างแต่มือแรกไหม เขาเอิ้นพอบ้างแต่มือแรกแล้วผมคิดว่าเขาไม่ได้ฝันใฝ่ที่จะไปคณะอื่นที่จะไปวงอื่น
แล้วก็ มาฟังความในใจของ บอสโจแล้วก็มาดูความน่าสงสารของครอบครัว
ที่จะไปทำอย่างอื่น ขนาดทักหาพ่อเห็นบ่ ทักหาพ่อตั้งแต่โดน
น้องอุ๋งอิงกันนะคะ ก่อนที่จะ
แล้วทำไมลูกก็คือไปทางอื่นอะทำไมต้องรอ
มา ได้ถึงขนาดนี้นะคะคลิปนี้ก็ติด1 ใน 6ของ YouTube นะคะ
แล้วมีน้ำสั่งได้ยินเข้ามา อีกว่าพ่อโจต่อไปดีใจไหลลูกกระโดด
ความลำบากจะเป็นยังไงนะคะ
จนลูกกระโดด แม่มันบอกทุกฟังนะว่าพ่อโจแค่เต่าเพชร
ที่ แม่ได้เล่าให้แม่นมติ๋มฟังนะคะ เป็นยังไงก็ไปรับชมรับฟังกันได้ถึง
ขนาดไปล่ำตอนนี้พี่น้องยังถามอยู่เลยว่าเงิน 2 ล้านได้ขึ้นยัง
บางครั้งเสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะคะ
เงิน 2 ล้านที่ หูบ่เอา
ฝากติดตามช่องน้องอุ๋งอิง
บ่รู้เรื่องเลย
บ่รู้
เพชรบ้านแพงนะคะ
2 ล้านยังจ้ะ
อุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพง แม่ติ๋มกุสุมาลำเพลินออฟฟิเชียล แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เงิน 2 ล้านที่อุ้งอิงเอาไปไง
และก็ยายวันพัทยาชาแนลด้วยนะคะ
ได้คืนแล้วไง แล้วลูกเอาไปตอนไหน
ไปฟังชม คลิป
เงิน2 ล้าน
บางช่วงบางตอนอาจจะเสียงเบาบ้างแรงบ้างนะคะ
2 ล้าน
ขอโทษขออภัยในครั้งนี้นะคะ
ได้อุงอิงมาไงลูก
เรามาฟังชมคลิปเต็มๆกันได้ที่บอสโจนะคะ
พ่อก็ได้
หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ
โอ้ย
ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจเข้าชมทุกคลิปของยายวันนะคะ
แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่ได้คุณโจฟังครับ
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
ครั้งหนึ่ง ที่สองคนนี้เคยบอกกัน
เคยบอก
หายแล้วยังสิหายอีกนี่ล่ะ สมัยน้ม
เคยบอกไว้ได้แบบ คือแบบอยากได้ลูกสาวเลย3คนเลยเนี่ย เคยคิดแบบบอกกันเลยว่าเออแบบเธออยากได้ลูกสาวแบบ3คนเลยค่ะเหมือนหมดหวังแล้วล่ะที่แบบ ลูกสาวแบบ
คือสิได้ซ้ำสองนี่ล่ะ
ที่สิ ซ้ำที่ได้ซ้ำสองแมนค่ะ แต่ว่าก็แบบ อย่างที่ว่าแหละคือบุญนำพาเนาะกับได้มาพบมาเจอกัน ได้ลูกสาวอีกก็คือแบบ คือดีใจอ่ะคือแบบ มีลูกสาวอ่ะคือแบบมันเป็น
เลยสิ คอยก็เลยสิน้ำตาออกน้ำนี่ก็ได้
อหย่างที่แบบ คืออยากได้อยู่แล้วคืออยากได้ลูกสาวแบบ3คนอยู่แล้วคือคุย
ไม่รู้ว่ามีอะไรดลบันดาลให้ผมต้อง เข้ามาเฮ้ยวะ แล้วมันมีหลายๆอย่างหลายๆแนวที่ผมต้องเฮ้ยวะหรือคนนี้แล้วมันมีหลายเรื่องเลยที่เราพูดกันเนี่ยนี่แหละหรืออาจจะเป็น เนี่ย ลูกคนที่สามลูกผู้ยิ่ง
เหมือนวันพฤหัสก็เกิดวันพฤหัส
แล้วก็เกิดวันพฤหัสเหมือนกันพ่อกับลูกคนนี้เกิดวันพฤหัสแล้วกับบัดนี้พ่อกับแม่เขา
กับพ่อโจ พ่อกับแม่เกิดพร้อมกัน
ผมเพิ่งรู้เมื่อวานนี่
เออวัน
เพิ่งรู้เมื่อวาน
จ้ะ
พ่อกับแม่เขาอีกก็เกิดปีเดียวกันผม2526เอ้า
มันเป็นอิหยังที่แบบ
แล้วเพิ่นเอิ้นพ่อมาแต่มือแรก แล้วคนคนนี้ผมไม่ได้ตำหนิติเตียน พ่อสิรับหนูอยู่ติ เป็นหยังพ่อสิบ่รับ จำได้เนาะลูกเนาะ พ่อสิรับหนูอยู่ติ เป็นหยังพ่อสิบ่รับ ตั้งแต่อยู่นี่พ่อก็ดูแลบ่แม่นหน่อยคน เดี๋ยวไปพ่อกันเลยลูก ศรีสะเกษเนาะ เดี๋ยวพ่อเล่นอยู่งานเมืองเลยตอนนี้พ่ออยู่เมืองเลย พ่อกันศรีสะเกษ ตัวเฝ้าไปเชียร์น้องเฝ้าไปพักนั่นน้องเร็วหรือเปล่า เอาตรงๆผมเคยทำมาแล้วไงก็เคยทำมาแล้วหรือเห็นว่าสังเกต ผมก็ต้องทำแบบนี้ไง ผมอยากทำแบบนี้ของผมด้วยแล้วไม่รู้ว่ามีอะไรดลบันดาลให้ผมต้อง เข้ามาเฮ้ยวะ แล้วมันมีหลายๆอย่างหลายๆแนวที่ผมต้องเฮ้ยวะหรือคนนี้แล้วมันมีหลายเรื่องเลยที่เราพูดกันเนี่ยนี่แหละหรืออาจจะเป็น เนี่ย ลูกคนที่สามลูกผู้หญิงคุยกันอยู่นี่เพราะว่าทั้งน้องเขาก็สิมาอยู่แล้วลูกก็สิมาอยู่แล้วแม่เขาก็ แล้วก็แม่ติ๋มพูดให้ฟังหน่อย ซอรถ
พาลูกไปพาเพิ่นพาลูกไปนอนคอกงัวว่าซั่น
ใจดีก็ยังนี่ต้นดอก
แบบว่า อยู่ในบ้าน ก็อยากซ้อมเพลงจังซี้นะไทบ้านก็ย้านไทบ้านอยากไล่ผู้ลางคนก็ว่าเสียงดังโวยวายอิหยังจั่งซี้
แล้วลูกสาวกู
พาลูกอั่น ไปนอนคอกงัวเนาะ ขี้งัวเต็มหัวเพิ่นว่า ขี้งัวน่ะเต็มหัวปานนี้ แนวเด็กน้อยมันกำลังแบบอยากร้องอยากหัดรำจั่งซี้ มีปัญญาซื้อบ่ไมค์ตัวละ5,000เนี่ย ไม่ปัญมึงมีปัญญาซื้อบ่ไมค์ตัวละ5,000บ่ต้องมาจับไมค์กูอิหยังจั่งซี้
ชีวิต
มานับเงินแข่งกับกูบ่เงินมึงหลายปานใด ผู้แม่น้องอุ๋งอิ๋งก็เลยว่าโอ๊ยก็บ่มีแล้ว ก็หาเช้ากินค่ำแต่เงินสิซื้อแนวกินให้ลูกก็บ่มีเราก็เลยว่า คือเราน่ะพาลูกไปเปิดหมวกตลาดมื้อใดฝนตกก็เปียกเปียกหมด ไปร้องเพลงอยู่ตลาดไปเปิดหมวก
ใส่เข้ามาเปิดหมวกนะครับใส่เข้ามาเปิดหมวกไอ้
เปิดหมวก สู้ชีวิตกับลูกสองคนหามือได้ก็ได้มือบ่ได้ก็คือบ่ได้ ก็คือนั่งเจาะมือใดบ่มีเงินก็คือนั่งเหลียวเบิ่งกับหน้าลูกเนาะ นั่งเหลียวเบิ่งหน้าจักสิเฮ็ดจั่งใดคือน้องอุ๋งอิ๋งนี่ เลาเป็นคนสู้ชีวิตแล้วก็ พาไปปลูกมันเด้พี่น้อง มื้อนั้นแม่ติ๋มพาไปนอนอยู่อั่น วัดอิหยังอ่ะ วัดอิหยังบุแต่ว่าเขาเจ้าถอนมันไปแล้วแหละมันบ่มีฮ่ม มันก็สิมีฮ่มไม้น้อยๆนี่ล่ะก็เลยพาลูกพาแนนนี่กับพาอุ๋งอิ๋งไปเพราะว่านอนรถบัสมันนอนบ่ได้ มันร้อน ก็พาลูกลงไปนอนข้างล่าง ก็นั่งเฝ้าแดดให้ลูกย้านแดดมาไล่ลูกหั้นนะแม่ก็เลยว่าอีหล่า มันร้อนเด้ออดได้บ่ ทนได้บ่
อยู่ได้บ่วันที่ฮ้อนบัดนี้อยู่ได้บ่
อีหล่าอยู่ได้บ่ ลูกก็เลยว่า หนูอยู่ได้อยู่แม่ ฮ้อนกว่านี้หนูก็อยู่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้เอาไปเฮ็ดหยังฮ้อนกว่านี้ แม่พาไปปลูกมันรับจ้างน่ะแม่พี่น้องเสียบมันเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อยู่ได้ส่ำนี้มันบ่ส่ำมาฮ้อนดอกเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
อืม
คือน้องก็ลำบากหลายพี่น้องลำบากแรง
อืม
ตอนนี้ก็ แม่ถูกเลขเท่าใด50,000หรือ60,000กำลังตั้งใจ เงินถูกเลข กำลังสิต่อเติม